ผู้อำนวยการสถาบันยานยนต์คนใหม่ประกาศเป้าหมายจะพัฒนาให้ไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ระดับโลกนะคะ พร้อมเตรียมเดินหน้าโครงการจัดเก็บภาษีรถยนต์ตามปริมาณการปล่อยมลพิษค่ะ สถาบันยานยนต์เปิดตัวนายวิชัย จิราธิยุทธผู้อำนวยการสถาบันยานยนต์คนใหม่อย่างเป็นทางการ หลังเข้ารับตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาดำรงตำแหน่งเป็นระยะเวลา 4 ปี โดยผู้อำนวยการสถาบันยานยนต์คนใหม่ ประกาศนโยบายการบริหารงานจะมุ่งเน้นความเป็นเลิศด้านเทคโนโลยี การวิจัยและการพัฒนา ภายใต้การรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์วิจัยและพัฒนาด้านยานยนต์ของอาเซียน ในปี 2558 และเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ระดับโลก มีเป้าหมายผลิตรถยนต์ให้ได้ 3 ล้านคันภายในปี 2560 สำหรับโครงการแรกที่จะดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมคือจัดเก็บภาษียานยนต์ตามปริมาณการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งจะหารือกับกรมสรรพสามิตและองค์กรที่เกี่ยวข้องถึงโครงสร้างภาษีต่อไป คาดว่าจะสามารถเริ่มดำเนินการได้ในปี 2559